ไปของมันเมื่อวันนี้ ไป ครั้งแรกในรอบหลายปีเดี๋ยวนี้
อืม เคยไข่จะเครือ
บ่เคยไข
แข็งแรง
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าเมื่อนี้มาพบกับซ่องสาวหลา Channel อีกแล้วเด้อ <laughs> เมื่อนี้ก็มาพบกันกับสลาคือเก่าเนาะพี่น้อง สิพาพ่อแพตตี้ไปหาหมอพี่น้องเอ้ยไปหาใส่น้ำกุ้งน้ำเกลือเนาะเพิ่นบ่สบายมามื้อหนึ่งสองมื้อแล้ว บ่ดีขึ้นจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยสิพาไปใส่วิตามินใส่น้ำเกลือเนาะพี่น้อง ไปใส่มาแล้วก็มานอนอยู่เรือนตัวเองหั้นนะพี่น้องไปอยู่ไปคลินิกเนาะพี่น้องบ่ได้ไปโรงพยาบาลดอก ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิเป็นจังไดสิเบิดค่าใช้จ่ายเท่าใดเนาะเท่าหลาบ่ไปหรอกโรงโรงพยาบาลน่ะ ไปโรงพยาบาลมันก็ คือเก่าหั้นนะ ไปคลินิกดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะโดยโดยปะปะโดยโดยดีเด้อ สบายดี สบายดีจ้า หมวกให้แม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าหาหมวกหมวกเพิ่นว่า มื้อนี้เขาจะไปใส่กันสองคนเลยมื้อนี้ สองเคยเพิ่นเนาะพี่น้องทางน้องเคยกับ อ่าท้องเสีย ก็เลยสิไปใส่น้ำเกลือคือกันทางอันลุงกะ บ่สบายเนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกหนักหักโหมหลายพอเพตตี้นะ เฮ็ดเวียกตากแดดเนาะช่วงนี้มันแดดหลายพี่น้องเอ้ยแดดแห้งแห้ง บ่แปลกที่บ่สบายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ไปพาไปหาหมอก่อนเมื่อคืนนี้ ได้รับเงินค่าจ้างมาเนาะ ก็เลยมื้อนี้สิแบ่งไปหาหมอส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเอาคนก่อนพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้เพิ่นหยุดเฮ็ดเวียกไปก่อน ให้อันโอเคก่อนจังไปหาจังเฮ็ดเวียกต่อเนาะพี่น้องเนาะไป
ฮะ
ก็เรียกว่าไปแล้ววะ
ถ้าอาจจะ
เอาไปคิดได้สะ
ไปจะนี่แล้วไปแล้วก็มา
เอาไปคิดนี่ใช่ไปคิดไปคิดไปบ่
เอาเห็นทาง
อ๋อ โดยไปไปไปเดี๋ยวแม่เปิดประตู ไปเขาน้ำเพาะไปกินน้ำเพาะไปหอดแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือคลินิกของเรา โอ้ยหมังม่วง หมังม่วงแอปเปิ้ลหอดคลินิกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อู้คนไข้กระถาแล้วพอ <laughs> คนไข้กระถาแล้ว
ให้มันทำงานไงก็บ่ได้ สามเดือนแล้วมาอีก
ฮะ เมีย
สองเดือน
รอบสองเดือน
เออในรอบสองเดือนของเรา
พอเพตตี้นี่ด้นได้พอเพตตี้นี่ ในรอบจักปี เป็นปีพอแล้ว
ใครเป็นหยัง
เบิดสองเลย
บัดสอง
เอา
<laughs> มาใส่สโลม
พ่อมันเป็นไข่
พาจะหน่อยเรายังไปโรงหมอ
โอ้ยังบ่มา
อ๋อ
แม่น
โดยโดย น้อย ยังบ่มา
อีกจักหน่อยหนึ่งพี่น้องหมอยังบ่ทันมา
เบิ่งมังยุ่มเนาะ
พี่น้องคนนี้ก็มาใส่สโลมช่วงนี้คนบ่สบายบ่อยเด้
อากาศมันร้อน
อืม มาเบิ่งกันพี่น้อง <laughs> ไอ้จันก็ตั้งจ่อยเลยเด้
ฮัลโหล
<laughs> มาเบิ่งกันราคาไอ้
เจ็บท้องแล้วยังบ่เซา
หาหมออยู่ฝั่งลาวสิเท่าใดเนาะราคาหาหมอคลินิก
บ่
บ่ได้เข้าโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเข้าโรงพยาบาลนี่ก็
เออถ้าใส่สโลมมื้ออื่นว่าสิไป
บ่ได้เสียเงินดอกพี่น้องแต่มันค่อนข้างที่แบบยุ่งยากค่อนข้างที่แบบซักซ้าเสียเวลาหั้นนะ
หมกโม่วานนี่กินหมกโม่แล้วมาก็หากจนบ่มีแฮงครับ
อีกอย่างก็ หืดยากอะเราก็ต้อง ซื้อเอาอยู่นอกอยู่ดีหั้นนะก็เลยเออเข้าคลินิกแหละตัวมันจบ สิมาเบิ่งกันว่าสิเสียเท่าใดเนาะพี่น้อง
หากจนบ่มีแฮง
พักกระใส่ยา
คือใส่ไวแท้
พักกระใส่ยา
โอ้ย ธรรมะจะออกไปแล้วก็มาลูก
ติ ไม่ใช่เรา ฮะ
มาได้แล้วก่อนละดัน ทิ้งขาก็บ่ได้เลย
อืม
ขวดน้อย
อันนี้อันนี้หายาอันนั้น
อันนี้สำรอง
อันไหนยะ เบิดอันนี้เขาก็ใส่สโลง
นี่พี่น้อง
อันไหนยะ
ของกวดพยาธิว่าซั่น คลินิกเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้เลยคลินิกแถวบ้านสละ
สั่น
เดี๋ยวพอแพตตี้กันลื่นกันเด้อพวกนี้
คุณเคยดิ
จะโง่ยังไงเก็บทองมา
คู่เคย
คุณเคยเรียนเหลือ
คู่เคย
ผู้ใด
ต้องใส่น้ำกัน
ผู้ใดเป็นไง
นี่เด้นี่นี่นี่ <laughs> เป็นไข่
ไข่จังมือ
จังมือละไอ้
ไข่ โอ้ซองเลยนะ
มือที่สองแล้ว ไข่แล้วเนาะ
อืม แค่เสร็จโต สองที ไม่ว่าเป็นไข้ สบายเลยคือ
เจ้าถึงคิวเจ้าแล้ว
ยาก ถึงยากจะไป
เราเคยทั้งลูกนะ
แม่นทั้งน้องเคยน้องลุง
เออ
ตุกเบิ่งหน่อยเด้อตุกเบิ่งพิงหน่อยเด้อ
อย่าเล่นน้ำลูกอย่าเล่นน้ำ กินเลย กินเลย
แล้วมันก็ก็นำลิ้น
โอ้ย
ไอ้นะบอก
ไอ้ผมมันไหน
บอกปานใดนะ แต่เป็นหวัดมันบ่
มีแต่เป็นมุก
เป็นหวัด ครั้งแรกในรอบหลายปีเด้นี่
อืม บ่เคยไข้จะเคือ
บ่เคยไข้
แข็งแรง คันไข้ก็ไข้สูงยามมันอากาศร้อนมา
อืม ติดนำลูกที่แรกก็ลูกไข้ก่อน มาเข้าพ่อแล้วก็บ่ได้แล้วบัดนี้
สิบแปด
สามสิบแปดบ่
เลือดเหนียวเลยเลย
เลือดเหนียวคือกันบ่นี่
อืม สี่สิบห้าเหนียวเหนียวไม่เลือดขาวขึ้น
อืม
สักยาบ่หรือว่าใส่สโลม
ใส่สโลม
ใส่สโลมใส่น้ำมาเนาะมันจะมีแห้งไว้เนาะซักยาใส่ยาตัดเสื้อให้ไป
เนาะ แม่นๆอืม แม่น
ตอนนอนนอนนั่นเลย
ใส่อันนั้นเด้อซะที่ว่าเจ้าว่าวิตามินนั่นเด้
ใส่วิตามินนำก็ได้
โดยโดยได้ได้
ใส่วิตามินบ่นี่ ทางนี้ก็เลือด
เลือดจาง
เลือดข้น
เลือดข้นเต
เม็ดเลือดขาวขึ้นอันนี้ก็เม็ดเลือดขาวขึ้นอันนี้ก็ได้
เออ
ก็เลยให้ใส่อันน้ำเกลือแล้วก็ใส่ซีดอะนะฉีดวิตามินใส่น้ำเกลือไปเลย
เจ้าคือคืออ่ะ
ใส่แต่วิตามินกัน
เป็นไข่มันต้องเลือดข้นนะ
โดยโดยโดยอืออือ
เลาะก่อนไอ้ดอนยังเลือดข้น
อืมเลือดข้นเลือดเหนียว
เลือดเหนียว
ใส่วิตามินไปเลยจักสิเบิดเท่าใดว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
เอาไอ้ไอ้จันไปถือแพงบ่
ถือคือกันนั่นแหละ
จะเค็ม
ไม่ได้ลูกได้เลย
อันนั้น กวดเลือด
เจ้าที่มาจากอีก
เจ้า
สี่ห้าคือ
ยาจะกินยายัง
กินยาธาตุน้ำขาว
ยาหยุดถ่ายได้กินแล้ว
ก็
บ่ได้กินนะ
กินแต่ยาธาตุน้ำขาวกับยาดำดีกว่า
เป็นอะไรกินโคลอเฟียยังบ่ได้มีอาการยังบ่
อืม
มันหลายมันบ่สามารถขับออก ธรรมดากินโดนเติบสั่นมันมีอาการแล้ว มันจะออกตามผิวหนังแดง
ใส่มือ
อ่ะเห็นลงเลยลงสักก้นกัน
ใส่ลง
มีบลงก่อนสักก้น
บ่รอดบ่รอด
นี่
บ่รอด
เห็นได้
ป้านน่ะเพิ่นบอกบ่ได้ซักเพิ่นว่าได้
เห็นแล้ว
บ่รอด
ถ้าเราบ่ได้เหนียวแห้งสำเพิ่นนะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ถึกตาเพิ่นออกยังบ่รอด
อืม
น้องเคยอันเหนียวแห้งเลยเลือด
น้องเคย
แบบขาดน้ำลาย
เออ
เจ้าหาขาน้ำหลาย
มันกินหนึ่งเด้อ
ร้อยสองเข็มเด้อ
บ่เคยเป็นไง
ไอ้
บ่เคยเป็น
หลายเทื่อนี่
บ่เคยไข่จะเถื่อบ่
บ่ไข้ก็เล็กๆน้อยๆแม่นเป็นคนที่แบบว่าแคะกับการมาหาหมอ
อืมกินยาแล้วก็แล้วเนาะ
กินยาลงแล้วก็แล้ว ฟาดไปสองเข็มแม่นบ่ดื้อ <laughs> ชวนมาแต่เมื่อวานนี่บ่ยอม
อันนี้ก็เฮาส่วนมาแต่เมื่อคืนเลย มาใส่สโลมบ่มาใส่สโลมบ่
เออ อันตรายได้ถ่ายนะบ่ใส่น้ำนะเมื่อยได้เมื่อยมาวับเขาละได้
บ่ได้เป็นหยังบ่ได้เป็นหยัง เออ
คู่เขย
ยาหยุดถ่ายเพิ่นเขาบ่ได้กินเมื่อยหายใจฝืดคือหยังนี่
เออ เดี๋ยวพอ
เดี๋ยวนี่เลย
อืมเดี๋ยวพอ พอยังเจ็บอยู่ <laughs> เห็นพอนะครูพอใส่เบ็ดแล้วพอ
ใส่เบ็ดแล้ว
อืมพอสิใส่เบ็ดแล้วพอ
โดย
เอ๊ะ
ใช่ปะใส่แทนพอไหม
ใจ <laughs> ใจ
ใส่บ่
ใส่แทนพอไหม
อันนี้วิตามินบ่
บ่ใส่ยากันอันนั้นกันเสื้อแล้วเนาะ
ยาต้านเชื้อ
โอ้ย
เพาะเพาะ
โอ้ย
เอื้อยยังเป็นเอิ้นพ่อเอิ้นพ่อทางน้องนะแม่อย่างเดียว
อืม
ไผกับแม่แม่
โอ้ย
ทำพอดูเจ็บบ่จ้ะ เจ็บบ่
จักบ่เจ้าฮะ
ซักบ่ซักให้เศร้าดื้อบ่
รักป่ะเนี่ย
จักบ่
ซักให้เศร้าดื้อเบิ่งอยากจะไปนอนไกลพอมาพี่มาพี่มาหาแม่มาลูกมา
มาไปมาไป
มาหาแม่มาจะพอสิเจ็บได้หาได้นะอือพอเจ็บนี่
โอ้ย
นอนนำด้วยจ้ะ
<laughs> เข็มสิพลิกย้อนลูกนี่แหละ
เข็มยางหมด
เออเป็นยาอย่างว่าปวด
ยาแก้ปวด
โลก โลมันครึ่งเหรอ
มันบ่ครึ่งแล้วเจ็บซะแล้ว
มันแบบเดียว เออ มันเจ็บ
อากาไม้
มันเป็นยาแก้ปวด
อากาไม้นี่เจ้าอยู่บน
อืม
เจ็บแรก
อยู่ดี
ปวดหัก
ยึดเลยมันวะ
ขา ขาซื่อๆที่มี
ฉีดวิตามินใส่ไปเลย เพาะ เห็นบ่ใส่เพาะใส่เห็นบ่
ตัวนี้กินตังน้ำเด้อหนึ่งซองต่อลิตรหนึ่งนี่สำลีบัดมันเบิดแล้วทอส สิถือขึ้นเมื่อบ่หรือเบิดจังเมื่อ
ถึงถึงอ่ะ
หนึ่งเม็ดเช้าใส่แรงยาดีวัดเป็นแต่วัดเนาะไอบ่ได้เป็นเนาะ นี่หนึ่งเม็ดเช้าแรงตัวนี้ปลาร้านี่สองเม็ดเช้าแรงก็ได้ เอ นี่ นี่ยากิน มีแต่ยาดีถอกท้องนะกินกินสามสี่เม็ดก็ได้เด้อตัวนี้
ฮัลโหล อีดื้อมันตื่นแล้ว
แบคโลลินนี่สี่เม็ด
เถื่อเถื่อละสามสี่เม็ด
เออธรรมดาก็หาเม็ดคันมันบ่บุบนะ
โล่
ให้เรากินเลยก็ได้เมื่อ
เออ
สี่เม็ด
มาเพื่อนใช่
แล้วกินตัวนี้สองเม็ดเด้อบัดมามีสี่เม็ดสองเม็ดนี่หนึ่งซองต่อลิตรหนึ่งสามพัน
เออเออ
มีปลาร้าคันไข่แล้วก็กินสองเม็ด
ได้เลย
เม็ดตอนแรงก่อนอาหาร
อืมเรียนหมอสิ
ก็คือยาเนาะพี่น้อง
อาทิตย์
อันนี้
เย็น
คือบิลที่ อันนั้นพี่สัง
แล้วมาถามเป็นอะไรใส่อยู่
บิลกวดเลือดนะพี่น้อง อันนี้บิลกวดเลือด
ไปกันเลย
หกแสนหกแสนแปดสิบพัน
แค่แปดสิบอ่ะ
โดย
ยาใส่ทั้งยากินทั้งกวนเลย
โอเค หกแสนแปดสิบนะจ๊ะ
ตอน
หกแสนแปดสิบพี่น้อง โอ้ย
เด้อเด้อเด้ออย่าไปดึงของขวา
หกแสนแปดสิบพันพี่น้องจ้า
ค่าเสียหายเรียบร้อย หกแสนแปดสิบ
สองเคยราคาสำคัญเลย
ราคาสำคัญเลยเลย
สองคน ราคาสองกันเลยพี่น้องหกแสนแปดสิบ
มารอบก่อนนะสามแสน มารอบนี้หกแสน อายาดอกเดินๆแต่แต่ไหน
เดินเดินหนึ่งตอนเสียเงินนำก้นกันมาเสีย
ว่าใส่เหือ
ตอนกินเบียร์กันนำก้นกันไปแบบนี้แหละ
ถือส่ง
ถือส่ง
ซื้อของไปของมันเมื่อวันนี้
มันต้องหัวหน่อย
ไป น้องเคยกับลุง
ไปของไปของมันเมื่อแล้ว
ไปกินเบียร์กับเอิญกันมากิน
มาลูกไป เอาเสิร์ฟละดิมาใส่เสิร์ฟดิดิ
เริ่มบ่ไหลแล้ว
มีเพื่อนก็มีแต่หลักงามๆเรา โดย ไปบัดนี้เฮาเมื่อเฮือนเฮาน้องหลังจากไปหาหมดหาหมอมาเนาะ เบิดเงินไปพันกว่าบาทเนาะพี่น้องหาหมอ ไปหาซื้อเพอมากินพี่น้องเอ้ย เพอในกะถ้วยหนึ่งสี่สิบบาทเด้อพี่น้องซื้อมากินอยู่เฮือนไปเองบ่ได้ ส่วนคนไข้เฮาก็นี่ นอนใส่น้ำเกลืออยู่นี่เลย จังเพิ่งไปได้ได้สิเบิดน้ำเกลือก็ได้ นี่ซื้อเพิ่มมาให้เพิ่นกิน หน้าตาก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง <laughs> มา กินเฟอกันพี่น้อง ยับไปพุ่นอีกบ่ ฮะ คือบ่ยับไปพุ่นอีก บ่ถึง เอาใส่บ่ผักเอาผักไปเลยบ่ กินเฟอกันพี่น้อง หลังจากที่ไปหาหมอมาเนาะพี่น้อง ก็พอดีเที่ยง ใส่เลยบ่ผัก บ่ใส่บ่ เอามากินผักเดี๋ยวหน่อย ก็เลยพากันไปซื้อเผลอมากินที่แรกปกติจะไปกินอยู่ห้างเนาะพี่น้องบ่กินกับบ่กัดกับมีบ่ ปกติจะไปกินอยู่ห้าง แต่นี่มากินอยู่นี่เนาะ ค่าหมอกะพันกว่าบาทเลยเด้อพี่น้อง เพราะสลาเขาคลินิกเนาะพี่น้องเพื่อความสะดวกสบายเนาะและอีกอย่างก็แบบ อยู่ในคลินิกนะอ่าหืดยาค่อนข้างที่พร้อมเนาะพี่น้อง หืดยาค่อนข้างที่พร้อม ถ้าหากว่าเราไปโรงพยาบาลก็หืดยากะ ค่อนข้างที่บ่พร้อมเนาะ คือว่าแหละเราไปบ่อนเสียเงินกับบ่อนบ่เสียเงินมันก็สิคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเลือกจะไปคลินิก และพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง อาการพอแพตตี้กะเป็นไข้เนาะพี่น้องเนาะสามสิบแปด องศาเลยแหละอุณหภูมิก็ได้ สลากันจะขอจบคลิปสำนี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลาแน่สบายดีสวัสดีค่ะ